ย้ำนะครับทุกคนคลิปนี้คือคลิปเบื้องหลังนะครับไม่เกี่ยวกับคลิปต้นฉบับนะครับผมนะฮะย้ำเลยนะครับงั้นทุกคนไปดูคลิปได้เลยนะครับเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย วันแรกของเรา แล้วเราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยล้างหน้าดีกว่าตื่นนอน
เฮ้ยเฮ้ยตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเฮ้ย
เออ
ตื่นตื่นตื่น
ทำงานทำงาน
เออ
ไหน
ทำงาน
การเร็วเร็วเร็ว
เนี่ย
เออ
เร็ว
ทำงานทำงานไปทำงาน
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เออ
อันนี้
ทำงาน
ออกมาเร็ว
มันกี่โมงแล้ววะเนี่ย
ทำงานอะไรยังมืดอยู่เลย
ทำงานเลยต่อ
มืดอยู่เลยเนี่ย
ไป
โอ้ยเวียน
วันนี้มีงานให้ต้องทำ
พวกของ
อย่าบ่น
พืชสมุนไพรกัน
ไปปลูก
ไปตามมา
ฮะ
สมุนไพรโอเค
สมุนไพร
ไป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 
ป่าป่าแล้วว่าแต่นายชื่ออะไรนะ
ไปคนนี้ไปเดี๋ยว
เออ
นายชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไร
อะไรนะ คิวชื่อคิว
เออแล้วอีกคนน่ะชื่ออะไรอ่ะเออรีบไปไปรีบไปกันเดี๋ยวโดนตำรวจ
เร็ว
เออ
ว่า
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
โอเค
มาตามมาเร็วๆ อย่าถามอะไรกันมาก
ที่ไหนอะครับ
นี่ งานของพวกนาย
ทำอะไรอะ
ปลูกข้าว
ปลูก
โอ้ยไม่ไหวหรอกผมไม่เคยทำอ่ะอยู่บ้านผมก็นั่งแต่ห้องแอร์
เออ ปลูกข้าวแล้วทำไมเราได้แครอท
ไม่เคยทำก็ต้องทำ ไป
เออคุณตำรวจ
เออ
ฝึกไว้
ครับ
เอ้ยทำก็ทำวะ โอ้ยนี่แน่
เออ
คนละแปลงคนละ
นี่แน่
มันปลูกยังไงเนี่ย
แปลง ช่วยกันคนละแปลง
เอ้ย
ปลูกไงวะเนี่ย
เฮ้ยนายผิดแปลงเปล่า
ใช่แล้วล่ะเมื่อกี้ผิดแปลง
โอเคเออว่าแต่นายชื่อคิวใช่ไหม
ใช่
เออ
เฮ้ยตำรวจมันไปแล้วว่ะ คือว่า เฮ้ยนายชื่ออะไรอีกคนน่ะนายชื่ออะไร นายชื่ออะไร นายอยู่ปะเนี่ย
อ่าฮัลโหลชื่อชื่อเขต
อ๋อนายชื่อเขตเหรอแล้วอีกคนน่ะชื่ออะไร อีเอ้ยทำงานกันทำงานกัน
ผมผม
ไอ้นี่มัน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 ไอ้ตำรวจนี่ว่ะ
เออตำรวจเฝ้า
โอ้ยงั้นเราเราทำงานกันเรา
เออ
เอ้ย
ทำงานกันเดี๋ยวค่อยวางแผน
คุณทำก่อนครับ
คิวคิวคิว
โอ้
วางงี้
พูดเงียบๆครับเลย
หนีเอา แหกคุกกันเปล่า
ดูดู
เอาดิ
เออแล้วมันปลุกไม่ได้อ่ะปลุกไงวะ
ไม่รู้ปลูกไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวเขาให้มาปลุกไม่ได้ งั้นเอาของอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ละกันมาปลุก โอเคเนียนๆไป เออว่าแต่เขตเขต เราเราว่าเรา
เหมือนเดิมสิ
มาแหกคุกกันเปล่าเขตสนใจเปล่า เขต
ก็ ก็ก็ก็ได้อะนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วไม่กลัวจ่าฟาดเหรอวะ ไม่กลัวจ่าฟาดเหรอ
ก็ไม่ค่อยนะ
อ๋อไม่ค่อย
รอเวลานี้มานานแล้วแหละ
อืมเราเราแค่เข้าคุกมาวันแรกเองเราไม่ค่อยรู้อะไรหรอก
โอ้เสร็จสักที
แล้วนายโดนข้อหาอะไรเหรอติดคุกอะ
อ๋ออยากรู้เหรอ
เอออยากรู้
เออ
งั้นเราบอกของเราก่อน
มีเพศสัมพันธ์กับ
ฮะ มีเพศ
ไม่เกินสิบแปด
นายภาคผู้เยาว์เหรอ
ใช่
นายนี่มันชั่วจริงๆเลย
เอ้า
สมแล้วที่ติดคุก
แล้วของนายคืออะไรล่ะ
เราเหรอเราขโมยกางเกงในผู้หญิงมาดมอ่ะ
โอ้โหยอันนี้หนักกว่าเราอีกนะเนี่ย
ไม่เห็นเห็นแล้วมันน่าดมมากเลยเห็น เห็นกางเกงในแล้วแบบ มันมีคราบเลือดด้วยอ่ะมันรู้คราบอะไรอ่ะ
อืมจะบอกนะว่าไอ้นั่น
มันคืออะไรอ่ะนายรู้เหรอ
เออก็บ่อยทีนะนะคือ เอาตรงๆเลยนะ
คืออะไร
ตรงๆเอ้ยพูดเล่นเม่นเม่นมันคือเม่น
ฮะ
โอ้ยอะไรกันเลยผมทำเสร็จแล้วนะ
เมนเหรอกูว่าแล้ว
ใช่มันคือเม่น
ดมแล้วเค็มๆไม่น่าไปดมเลยโดนตำรวจจับเลยข้อหาโรคจิตอนาจาร
โอ้ย
เฮ้ยพวกคุณดูตำรวจ
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเสียงดังอะไรกันฮะเสียงดังอะไรกัน
นั่นสิครับ
เอ้ย
ดังมากเลยรู้ไหมฮะ
เออเออเออทำทำอยู่ทำทำอยู่ครับทำอยู่
เออเออเออเสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ทำงานต่อไป
โอเค
เสร็จแล้วครับ
โอเคเอ้ยเขตเขตเขต
เฮ้ยเราไปหาอะไรกินกัน
เขตเขตเขต
ว่าอะไรเหรอ
นะเฮ้ยฝนตก
ฝนตก
เฮ้ยหลบหลบลมก่อนหลบทุกคนหลบลมทุกคนหลบลมครับหลบลม
โอ้ยฝนตก
หลบลงหลบลง
ไม่มีร่มมาดี
เฮ้ยทำไงดีวะทางนี้ทางนี้หลบเข้ามาเข้ามา หลบ โอเคโอเคตำรวจไปยังวะนายดูดินาย เออนาย นายชื่ออะไรนะหัวแดง หัวแดง
เราเราชื่อฟินิกซ์อะ เฮ้ยตำรวจมันมันไม่มาแล้ว
โอเคนายเฝ้านายฝากเฝ้าประตูให้หน่อยนะฟินิก
มัน มันยังอยู่ข้างนอกอะ
เออเฝ้าไว้เฝ้าไว้ถ้ามาแล้วบอกเรานะ
ได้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 
โอเคโอเคแล้วหัวดำนี่ชื่ออะไรอ่ะ
เออเออเออเราชื่อพัด
โอเคพัดพัด วันนี้เราจะแหกเราวันนี้เราจะมาวางแผนแหกคุกกัน
นะ โอเคโอเค
โอเคว่าแต่เขตนี้ไปโดนข้อหาอะไรอะถึงโดนจับ
ไปเอ่มไปขโมยของ ว่าคนอื่นเขาอะ
ขโมยเลยนะ
ไปขโมยของ
ขโมยของอะไรอะของนั้นคือของอะไร
ก็ไปขโมย พวก
อืม
ของมีค่า
อ๋อมันคืออะไรของมีค่า
อืม
เออก็พวก แหวนเพชรเอออะไรประมาณนั้น
โหโจรร้อยล้านยัดแค่
วันนี้มันอาชญากรชัดๆเลยเนี่ย
โอ้โหพวกเราแค่โจรโรคจิตเฉยๆไอ้นี่โจร
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
โจรป่าเถื่อน นายนี่หน้าตาไม่น่าเป็นโจรร้อยล้านเลย เออว่าแต่แล้ว นายพัดนี่ไป
เฮ้ย
โดนทำไมถึงโดนจับมา
เออ เรา ฆ่าคน
ฮะ
ฮะ
นายทำไมถึงนายฆ่าคน
ใช่
เฮ้ย
เออ
เฮีย
เออเออเออน่าจะถอยทำไมอะ
นายฆ่าคนน่ะนายโหดกับพวกเราอีกผมแค่ขโมยกางเกงในเฉยๆเลย
เออ
ผมแค่พรากผู้เยาว์เฉย
นายนี่ฆ่าคนเลยเหรอนายมันโคตรเหี้ยเลย
เออ อ้าว อะไรอะ
นายนายฆ่าใครนายฆ่าเด็กอายุเท่าไหร่ นายฆ่าคนอายุเท่าไหร่
เออ อืมตำรวจที่เนี่ย
นายฆ่าตำรวจ
ๆอืม
ฮะฆ่าตำรวจเลยเหรอ
What โอ้โห
ดีนะที่ไม่โดนประหารชีวิตน่ะ
อืม
เออเพราะการฆ่าคนนี้ต้องโดนประหารชีวิตนะนายรอดมาได้ไงเนี่ย
อืม ก็ แค่บอกว่าอืม นั่นสิแค่ บอกว่า เขาบอกว่าอะไร
อาจจะ เขาอาจจะ
ว่า อืม
ผ่อนโทษมั้งเพราะว่าเขาหาเขายังเด็กอยู่อ่ะไม่รู้เนาะ
เออใช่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 
เออใช่นั่นดิ
นั่นแหละ
อืมแล้วว่าแต่ฟินิกซ์นี่ อ่าโดนข้อหาอะไรเหรอ
ผมขโมยข้าวครับ
ฮะขโมยข้าว
ครับ
แค่ขโมยข้าวแค่นี้ถึงกันโดนจับคุกใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ฮะ นายขโมยข้าวอะไรอ่ะ
เอ่อพันธุ์ที่แพงที่สุดครับ
โอ้ย
โอ้โห
อ๋อ
น่าว่าแล้วทำไมถึงโดนจับมาแต่ละคดีของเรานี่ไม่ซ้ำกันเลยนะ
อือหือ สุดยอด
นายว่าคดีของใครหนักสุด
อืม
ผมว่า
อืม
พัด
น่าจะคดี
ผมพัด
เออ
ฆ่าคน
ไม่ ผมผมเห็นตำรวจข้างนอกครับ
เฮ้ยเคยเฮ้ยหนีหนีตามมาตามมาครับตามมา
เอ้ยกินข้าวได้แล้วกินข้าว
เอ้ยเฮ้ย
ครับนี่นี่
ได้แล้วเฮ้ย
ตามมาตามมา
กินข้าวได้แล้วเฮ้ย
อ๋อกินข้าวเหรอกินข้าวไปไปไปกินข้าว
กินข้าวมากินข้าวเร็ว
อ๋อกินข้าวครับกินข้าวกินข้าว
ไม่กินกันล่ะ
โอเคโอเค
วันนี้เลี้ยง
อืม
เลี้ยงบ้าเลยครับคุกก็กินข้าวฟรีอยู่
เดี๋ยวเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงว่าอะไรคุกก็กิน
แล้ว
ข้าวแดงอ่ะข้าว
ข้าวฟรี
ก็เลี้ยงไหมล่ะ
แดง
ข้าวแดงอ๋อข้าวแดง
เอาพอทุกคนไปกินข้าวแดงกันผมยังไม่เคยกินข้าวแดง
มาตามมาเร็วๆ
ข้าวแดงนี่หุงด้วยน้ำข้าวแดงนี่หุงด้วยน้ำแดงปะ
เลย
ให้นายกินด้วยไหม มาตามมา
เอ้าทำไมตำรวจนี่มันพูดไม่ได้ได้ไง
ใบมั้ง นั่นสิ
ตำรวจเดี๋ยวนี้มีใบ
อะ
เฮ้ยอย่ามัวเออระเหยมา
ด้วยเหรอ
อืม
ตามมาเร็ว
โอเคครับ ทุกคนตามไปครับตามไป
เออว่าแต่ว่าตำรวจนี่หน้าเหมือนกันแล้วเนี่ย
เออว่าแต่น่าจะตำรวจของเรานี่ก็แปลกๆไปแฮะ
ผมสงสัยจะเป็นแฝดตำรวจครับ
ๆต่อแถวครับต่อแถว
โอเคต่อต่อแถว
รับ
อืม
เอาอะไรก็เชิญ
อืมอืมต่อแถว
โอเคครับ ทุกคนครับต่อแถวครับ
อืม
ครับ
อ่า
ขออาหารหน่อยครับ
เอาอะไรดีคะ
เอา
ที่ซื้อตั๋วหนัง
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์แบบไหนคะ
อ่าอะไรก็ได้ครับที่มันกินได้ครับเอาข้าวแดงครับอะไรก็ได้ครับ
งั้นเอานี้ไปค่ะ
โอเคครับ โอ้ย
ผมขอแฮมเบอร์เกอร์ครับแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
เอาอะไรว่ามา
ผมขอเป๊ปซี่ครับ
อันนี้ว่าค่ะ
อ่ามีแต่สไปซ์นะ
เอาเอาสไปซ์ครับ
เออผมขอ
เอาอันนี้ไปแทนได้หรือเปล่าล่ะ
สองชิ้นครับ
ไหนครับ
เอาอะไรนะคะ
โอเคครับ
แฮมเบอร์เกอร์สองชิ้นครับ
นี่ค่ะมันเอา
ผมขอสไปซ์ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วนายล่ะเอาอะไร
ผมขอสไปซ์
ผมขอซูชิครับ
มีแต่แบบเนี้ยค่ะ
ฮะว่ามานายจะอะไร
เฮ้ย
เอาสไปซ์ครับ
แล้วก็เอาแฮมเบอร์เกอร์ด้วยครับ
อ่าโอเค แล้วนายล่ะ
เออ
ฮะ
เออ
ทำไม
สไปซ์ครับสไปซ์เหมือนกันครับ
อ่าครับ
ที่นี่มัน
เอ้ยนายนี่หน้าคุ้นๆนะ
อันนี้เอาอะไรดีคะ
เอา
นายกินอะไรอ่ะ
เหรอ
ใช่
เอาอะไรดีเอ่ย
ยังไง
อ้าวแล้วนายไหลหัวเขียว
เอาเป๊ปซี่ครับ
เถอะ
โห
เป๊ปซี่ไม่มีไง
อ๋อ
เอานี่ไปละกัน
เอาสไปซ์ครับ
ได้ครับได้ครับ
จัดไป
โอเคทุกคนครับนั่งนั่งนั่ง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวรอเขตเอาน้ำก่อน
ไอหัวม่วง
เอาสไปซ์ฮะ
อ่าโอเค
ป้าป้าเขตเขตมานั่งนั่งนั่ง เฮ้ย
เดี๋ยว
พวกเราพวกเราพวกเราย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะคิดเออคิดเหมือนเราเลยย้ายโต๊ะป้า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 
เฮ้ยไม่ต้องย้ายมานั่งนี่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้
ไปไหนมานั่งด้วยกันก็ได้
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ตรงนี้มันส่วนตัวกว่านะ
โอเคครับนั่งก็นั่งครับ โอเคครับเออว่าแต่พวกเรา เราเราจะทำไงกันดี เราว่าตำรวจมันได้ยินไหมวะเดี๋ยวลองด่าตำรวจดิไอ้ตำรวจโง่ อ๋อไม่ได้ยินได้ยิน เอ้ย
เสียงนกอะไรวะ
เสียงนก
เฮ้ยตำรวจเขาไปข้างนอกแล้วว่ะ งั้นงั้นโอเคโอเค
แต่ตำรวจกลาง
ใช่ใช่
เฮ้ยทุกคนทุกคนเอาเอาเอาอาหารออกไปก่อนเอาอาหารออกไปก่อนโอเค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 เราจะใช้อาหารนี่แหละเป็นการล่อซื้อ
อ่าโอเค รอ
โอเค
ตำรวจพวกผมผมได้ข่าวว่าตำรวจพวกนี้ชอบอาหารมากอะ
ใช่ใช่ แต่ว่าแต่อาหารที่นี่มันก็หรูจริงๆนะ เออหรูกว่า
ข้างนอกอีก
หรูกว่าข้างนอกอีกอะ
เออใช่
ตำรวจได้คุ้นชินแล้วนะอาหารพวกเนี้ย
เอองั้นเอาไงดีวะ คือ เดี๋ยวมันจะ ผมมีลูกน้องอยู่หนึ่งคนอะที่อยู่ข้างนอกอะเพราะว่าเย็นวันเนี้ยลูกน้องผมเขาจะมาคุยกับผมอะที่โรงที่โรงพัก อืมแล้วแล้วใครนี่ญาติมามาคุยด้วยมีใครญาติมาไหมเขตมาไหม
มี
ญาติเราตาย
ไม่ไม่มา ญาติไม่มา
ญาติเราเหรอ ญาติเราตายหมดแล้ว
เอาใช่เหรอแล้วแล้ว
ญาติเรามีญาติเรามี
พัดอะ เอ้าคิวมีญาติเหรอ
มีมีแม่แม่จะมาวันนี้
ใช่เหรองั้นเหมือนเราเลยลูกน้องเราก็มาวันนี้เดี๋ยวเป็นว่าถ้าเรามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะวันนี้เราต้องหนีออกจากคุกให้ได้เลย
อืม มันมืดแล้วด้วยนะ
แล้วแผนคือ
แผนของเราน่าจะยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับลูกน้องเราอีกอ่ะงั้น
อืม
เรารีบเข้านอนดีกว่ารู้สึกว่ามันท้องฟ้ามันก็จะเริ่มมืดแล้ว
อืม
เอ้ยไม่เข้านอนดิ
ใช่ใช่
พูดผิดอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปหาญาติเราละถึงเวลาละ
แล้วนายกินข้าวยังอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับผมขโมยกินไอ้นี่อะครับจากมันฝรั่งที่เราปลูกอิ่มแล้วครับ
อ๋อ
โอเคงั้นผมไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเจอกันนะพวกคุณฮะ
มีญาติมา
แล้วเจอกัน
ผม
โอเคครับ
เจอกันเฟี้ยว
เจอกันครับ
ไอคิวมาโอเค
อ่ะไปฟินิกซ์แบบฟินิกซ์ไป
เฮ้ย
ไปคิว
แม่เรา
เอาไงดี
เอาไงดี
แม่แม่นายนี่มาหาคิวอะ
ใช่
ทำไมอะ
ก็มาเยี่ยมไง
อ๋อมาเยี่ยมเฮ้ยตำรวจเออว่ะพอดีเลย
เออใช่
เออเออเออสวัสดีครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
อะอะไรมีอะไร
ผมมาหาญาติครับญาติผมมาครับอ่าผมชื่ออ่านายธนกรครับเลขห้าศูนย์ห้าหกแปดครับ
อ๋ออ่ะเข้าไปไอ้หัวฟ้า
เข้าไป
เรียกสั้นๆแล้วกันอ่ะแล้วหัวเขียวนี่ชื่ออะไร
เออผมชื่อ
ชื่อ
ทำไมเขา
จำชื่อตัวเองไม่ได้
อ้าว
เออเอาเป็นว่าช่างมันเถอะไป
ใช่แล้วล่ะอ๋อจำได้แล้วครับเมื่อกี้ดักจิตหน่อย
เออเข้าไปเข้าไปช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
โอเคครับไปขอบคุณครับ
ไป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 
โอเคเอานี่เหรอแม่คิว
ใช่
โอเคงั้นคิวก็คุยกับแม่นะ
แม่
คิว เป็นไงบ้างลูก
วันนี้ก็ดีนะแม่
ว่าไงลูก
คือว่าผมผิดไปแล้วที่ผมเข้าคุกมาแบบนี้ผมทำผิดแต่ว่าไม่เป็นไรนะแม่ผมจะแหกคุกออกกับเพื่อน
ใช่ใช่ครับใช่
จะดีเหรอ
ก็ผมก็คิดว่างั้นนะแต่ว่าผมต้องออกไปให้ได้แล้วล่ะ
ใช่ครับผมจะออกไปให้ได้ครับผมจะพาลูกของคุณออกไปให้ได้ครับคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ฝากลูกฝากลูกฉันด้วยนะ
ครับครับ
โอเคแม่แล้วนายไม่ไปคุยกับญาตินายเหรอ
อ๋อพอดีว่ายะคือพอดีไมค์มันเสียเราต้องรอตำรวจมาแก้อะไม่รู้ตำรวจเมื่อไหร่จะมาแก้ที
อ่า
เนี่ย
เอาหมดเวลาแล้ว
เอาคิวหมดเวลาแล้วเหรอ
คืออ่ะ งั้นแม่ผมไปแล้วนะ
เจอกันโชคดีคิวโชคดี
โชคดีนะ
โชคดีโชคดี
คุณคุณตำรวจครับไม่ผมเข้าไม่ได้นะผมคุยไม่ได้นะไม่อ่ะ
เอ้ยไหนขอตำรวจเช็คสิ
อ่ะ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ้าว
เนี่ยก็ใช้ได้เนี่ย
อ้าว
โกหก
โกหกอ่ะอยากโดนติดคุกอีกไหมฮะ
ไม่เอาครับ
เพิ่มสักสามวันไหมไอ้
ไม่เอาครับ อย่าตีผมเลยครับ
ไปไปไป
หวัดดีไปมาเสียมารยาทจะมาฟังทำไม
ไปก็ได้
ไปไปดิ เอาไอ้เหี้ยตำรวจไปไหนวะเนี่ย โอเค เออ ว่าไงไอ้ยก
หวัดดี
เออว่าไงว่าที่พี่สั่งให้เองไปจัดการเรื่องการหนีออกจากแหกคุกเนี่ยทำยังวะ
เรียบร้อย แผนที่อยู่กับมือฉันแล้ว
อ้าวงั้นก็เอามาเลยว่าแผนมาได้เป็นยังไง อ่าเอามาดิแผนที่อ่ะ โอเคได้ละอ่าฉันได้แผนที่มาละ โอ้โห นี่มันเป็นแผนที่หนีคุกนี่หวะสวยงามมากดีมากยก แล้วมึงว่าแต่มึงเตรียมการเรื่องแผนยังเนี่ยการหนีออกจากคุกเนี่ย อ้าวมึงคุยกับกูดิ
ฮัลโหล ได้ยินไหม
เออฮัลโหลฮัลโหลไม่แม่งกะโหลกกันเนี่ยโอ้ ตำรวจหน้าโง่เอ้ย ใช้ก็ไม่ใช้ไม่ได้ โอเคว่าแต่หยก
อืม
แผนการว่าไงมั่งกูดูจากแผนที่เนี่ย มันมีจุดมันมีจุดที่เป็นรูด้วยเหรอวะใครเป็นคนทำวะ
กูเองอะ
อ้าวมึงเหรอ
ใช่
เออเออเออ เดี๋ยวกูจะ
แล้วตอนกินข้าวเสร็จก่อนตำรวจให้นอนก็ แอบไปตอนช่วงนั้นแหละ
กินกูกินข้าวเสร็จแล้ว กูเลยมาคุยกับมึงเนี่ย
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนตอนกลางคืน
อ๋อตอนกลางคืนอ๋อจับไปจับไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเจอกันเจอกันหยกหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย
เจอกัน
เอาหมดเวลาแล้ว
โอเคครับโอเคพอดีเลยว่ะโอเคครับครับครับ
ตำรวจ
ออกไปสิ
อ๋อโอเคครับ
ออกไปดิ
เอาเอาไม่ได้ครับโอเค เฮ้ยพวกเราพวกเราตามมาตามมาพวกเรา
เอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ยได้
เป็นไงบ้าง
เออตามมาตามมาตำรวจอยู่แถวนี้เบาๆเขตแล้วตามมาตามมา
ตำรวจมองอยู่ไปไปไป
เฮ้ยเวลาว่างของพวกเราตำรวจจะไม่ยุ่งเราไม่ได้หรอกป้าป้าเราไปเล่นบาสดีกว่า
ไปไปไปทำทำให้มันหายสงสัยก่อน
แล้วแผนนะ
แผนเอานี่นี่นี่ที่มือที่มือฉันเลยเนี่ย
แผนที่เลยน่ะ
ใช่ใช่ลองนายลองดูนายลองดูนายลองดู ผัดกันดูผัดกันดูเป็นไง
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้แผนออกทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ดูดิลองดูลองผัดกันดู เป็นไงเป็นไง
ใช่เลย
เฮ้ยลองให้เขตดูลองให้เขตดูมั่ง
เฮ้ยเขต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 ดู
โหแผนที่ ที่จะแหกคุกใช่ไหม
ใช่ใช่ลองให้ฟิลดูมั่งฟินิกซ์ดูมั่ง
ฟินิก
เฮียตำรวจมันมองพวกเราอ่ะแต่มันคงไม่รู้หรอก
เฮ้ย มีรูอะไรด้วย
มันไม่ได้ยินหรอก
ใช่ใช่จริงเออมันเป็นไอ้นี่เว้ยคนในกรมเรามันทำให้เว้ยมันคือเอาง่ายๆเว้ย
ใครสร้างอ่ะ
ฟินิกขอฟินิกขอดูไปเลยขอดูไปเลย
ที่ ที่คุกเนี้ยมีสายมีสายเราอยู่เว้ย
ขอดู
ก็คือมีลูกน้องเราอยู่ในคุกนี้ เขาได้ทำการเตรียมแผนการแหกคุกเราละ
อืม อ๋อ อ๋อโอเคอ่ะ Fiaw
อ๋อ
แต่มันบอกว่าต้องรอตอนกลางคืนเท่านั้น เอาเป็นว่าทำไงดีวะพอตกตอนกลางคืน
อืม
เราก็ต้องโดนเข้าคุก
รอตำรวจหลับ
ไม่
ใช่
พอพอเราก็ต้องติดคุกเราทำไงดีอื
ใช่ ต้องรอ อืม
มเอางี้เอางี้
ฮะ
เขตต้องแกล้งป่วย
อุ้ย
แกล้งป่วยนะ
เออ
ใช่พอพอเขตแกล้งป่วยพวกเราก็สามารถออกมาได้ เขตก็รออยู่ในโรงพยาบาลและถ้าตำรวจมันลืมล็อกประตูเราเราก็สามารถออกมาได้คือแกล้งป่วยโวยวายนะเขตพออยู่ในคุกอ่ะ เออ
เอาได้ได้ได้
โอเคโอเคงั้นก็ตามแผนนี้นะ
ไอด้วย เออ
โอเค
โอเค
อันนี้มันหมดเวลาน่าจะหมดน่าจะหมดเวลาพักแล้วอ่ะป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 ะ
ใช่ใช่
อย่างเช้า
ปะปะปะ
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
ปะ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 
ไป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 
อืมไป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 
เข้าเข้าคุกเข้าคุกปะ
อืม
อ่าอ่าเย็นละเย็นละ
ครับครับครับ
เออเอออะไรอะไรครับ
โอเค
เข้าห้องไปเข้าคุกไปเร็ว
ไปไปเข้าเข้า
ครับ
เออ
ที่เดิม
ครับครับ ครับครับ
ฮะ
จะฮะอะไรล่ะ
ตำตำรวจครับตำรวจครับเอานี้ไปครับเอานี้ไปครับ
ไป โอเค
ไปตำรวจเอาไปด้วย
ไป โอเค เฮ้ย
อืม
ปาปาเข้าไป
ไปเข้าเข้า
เฮ้ยฟินิกห้องเรา
อ้าวอย่าหลงห้องอย่าหลงห้อง
โอเคเข้ามาแล้วครับ
ปิด
เอาละครับ
ปิด ปิด
เฮ้ย เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมันก็จะมืดละ
เออ
งั้นเดี๋ยวเรานอนนอนดีกว่ารอรอตอนมืด <gasps>